มีสีเขียว สีม่วง หมดแล้ว แล้วก็เป็นสีชมพูนะ ตัวนี้ เป็นยางลบจริงๆนะ น้องๆ ตัวเนี้ย น่ารักมากเลย สามารถลบได้เนี่ยค่ะ เป็นสวัสดีค่ะ วันนี้แม่กวางจะมารีวิว เป็นม้ายูนิคอร์นนะคะ แต่ว่าวันนี้แม่กวางจะมารีวิวเป็นยางลบ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ที่ว่าน้องๆน่าจะชอบยูนิคอร์นกันนะคะ นี่แม่กวางจะแนะนำอย่างแรกเลยคือ เป็นยางลบที่แม่กวางได้มาจากร้าน ดี ไอ วาย นะคะ ยางลบเขาก็จะมีหลายแบบมากเลย มีเป็นรูปโดนัท รูปฟุตบอล รูปต้นไม้ รูปสัตว์ แต่อันเนี้ยน่ารักมากเลย เป็นรูปม้ายูนิคอร์นนะคะ ตัวเนี้ยจะมีสองแบบก็คือมีเป็นตัวใหญ่จะมีสามสี มีสีเขียว สีม่วง หมดแล้ว แล้วก็เป็นสีชมพูนะ ตัวนี้เป็นยางลบจริงๆนะ น้องๆ ตัวเนี้ยน่ารักมากเลย สามารถลบได้เนี่ยค่ะ เป็นแบบม้ายูนิคอร์น แบบที่สองก็จะเป็นม้ายูนิคอร์นไซส์เล็กเลยเนี่ย แพ็คหนึ่งก็จะมีสามตัว ราคาไม่แพงนะ สิบกว่าบาทนะคะ แพ็คหนึ่ง อันนี้ก็น่าจะสิบกว่าบาทเหมือนกันนะคะ ถ้าจำไม่ผิด แต่ว่ารุ่นเนี้ยก็มีสามสีละกัน สามสีเหมือนกันนะคะ ก็จะมีสีม่วงเหมือน เหมือนตัวเนี้ยที่เป็นแพ็คตัวเล็กๆ ต่อมานะคะ น่าจะเป็นสติกเกอร์ขวัญใจของน้องๆเลย อันเนี้ยสามารถไปแปะหนังสือ แปะตู้เย็น แปะตู้เสื้อผ้า หรือว่าแปะเป็นพวกตู้โต๊ะอะไรที่น้องๆชอบนะคะ อันเนี้ยแม่กวางก็เห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยมารีวิวให้น้องๆดูนะคะ นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์ เป็นม้ายูนิคอร์นหมดเลย แผ่นหนึ่งก็สิบยี่สิบบาทเนี่ยค่ะ แต่ว่าม้ายูนิคอร์นเดี๋ยวนี้เขาก็จะทำหลากหลายเนาะ เขาก็จะทำเป็นยางลบ เป็นกระติกน้ำ เป็นเสื้อผ้า แต่อันนี้แม่กวางเห็นว่ามันแปลกดี ทำมาเป็นยางลบด้วย อีกอย่างหนึ่งนอกเหนือจากม้ายูนิคอร์นนะคะ นี่ก็จะเป็นยางลบไอติม น่ารักมากเลย แท่งใหญ่ด้วยนี้ เป็นยางลบไอติม อันนี้เป็นไอติมกีวีหรือเปล่า อีกอันนึงนี่ก็จะเป็นยางลบเหมือนกัน เป็นยางลบ เป็นรสส้มนี่ ก็คือมาจากร้าน ดี ไอ วาย เหมือนกัน เนี่ยน้องๆคนไหนที่ชอบแบบสะสมของแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ พวกม้ายูยูนิคอร์นหรือว่าเป็นพวกตุ๊กตาบาร์บี้ เป็นของชิ้นชิ้นเล็กๆชิ้นจิ๋วอย่างเงี้ยนะคะ น้องๆสามารถไปที่ร้าน ดี ไอ วาย มันน่าจะมีทุกสาขาทุกจังหวัดแล้วเนาะ ไปเลือกชมได้มีปากกงปากกา มีกบแล้วดินสอ มีกล่องดินสอ น่ารักน่ารักมากเลย นี่ค่ะ ลบได้จริงนะ แต่อันนี้แม่กวางไม่แกะ สำหรับคลิปนี้น้องนาริขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้น้องนาริไม่มา อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนาริทำคลิปดีๆในครั้งต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมคลิปหน้านะคะ กดติดตามเยอะๆด้วยนะ นี่น่ารักมากเลยค่ะ